ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาถึงจนได้กับการประกาศผลรางวัลการออกแบบรองเท้าลำลองสุดเก๋กับโครงการ ADDA Design Contest ครั้งที่ 6 Tourist Sandal คู่เที่ยวสำหรับนักเดินทาง ซึ่งกว่าจะได้ 10 ผลงานสุดท้ายที่เข้ารอบ คณะกรรมการยังต้องเหนื่อยหนักกว่าเดิมอีกกับการคัดเลือกผู้ชนะจาก 10 ผลงานที่เข้ารอบ
design แต่ละ design เนี่ยตอบโจทย์ในการใช้งานจริงได้จริงๆนะครับ
พอเราเห็นพัฒนาการของเด็กๆแต่ละคนมันเยี่ยมมากแล้วแบบเจ๋งมาก
และตอนนี้ผลการประกวดก็มาอยู่ในมือแล้ว ตื่นเต้นแทนทุกคนจริง ๆ นะครับ ก่อนจะถึงเวลาสำคัญก็มีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของ ADDA จัมไปกับเจมส์
จะรู้สึกเหมือนผมว่าเป็นรองเท้าที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ครับ พร้อมจะจำไปกับเจไหมครับ
และผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศของเราก็คือ น้องทวีวุฒิอินชีวงศ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีที่เปิดโอกาสให้เด็กมหาวิทยาลัย design รองเท้าทำกิจกรรมดีๆเพื่อที่จะได้มี design สวยๆออกมา
ปิดท้ายกันด้วยวงดนตรีไฟแรง Tattoo Color งานนี้จัดให้น้องๆมันกันเลย
ในใจ คนและหาเท่าไรไม่พบคำตอบฉันไม่รู้ว่าเธอจะรักจะหลอก
แล้วอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆจาก ADDA ได้ที่ Facebook adda.co.th ด้วยนะครับ
รู้บ้างไหมอะไรที่รอ